ทุกคนในพื้นที่อะครับเขาไม่อยากให้บ้านเขาต้องเกิดฝุ่นหรอกเขาก็พยายามลดการเผาอาสาสมัครคนเหยี่ยวไฟหรือคนที่เขาต้องเข้าไปดับไฟครับได้รับบาดเจ็บบางคนเสียชีวิตเพื่อจะดับไฟตรงนั้นมันต้องร่วมมือกันทุกๆกลุ่มทุกๆฝ่ายมันไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบอะครับทุกคนต้องร่วมมือกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไทก้าพัฒนาทั่วโลกค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับภารกิจของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ หรือ Thailand International Cooperation Agency หรือที่เราเรียกกันว่าไทก้าค่ะ
โดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทาง Facebook Fanpage TICA Cooperation ได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับดิฉันหวูพรพันชนะพิมพ์ นักศึกษาฝึกงานกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ จากคณะวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
และดิฉันโฟกัส สุการดาบุญประเสริฐ นักศึกษาฝึกงานจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ สำนักวิชาจีนวิทยามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของพวกเราทุกคน นั่นก็คือเรื่องของปัญหาฝุ่นควันข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายประเทศในการแก้ไขนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะซึ่งประเทศไทยเองก็ได้มีการดำเนินโครงการร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจัดการปัญหานี้ค่ะและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการความร่วมมือเหล่านี้กันค่ะเราได้รับเกียรติจากพี่โดมซึ่งก่อนหน้านี้เคยมาออกรายการของเราแล้วในตอนเคนยานะคะหากใครสนใจสามารถกลับไปดูได้ค่ะ
แต่ในครั้งนี้นะคะพี่โดมมีประสบการณ์ตรงในการติดตามแล้วก็เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับโครงการด้านการจัดการหมอกควันที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ซึ่งพี่โดมจะมาแบ่งปันข้อมูลให้เราค่ะ ขอให้พี่โดมแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โดมนะครับณัฐการ เทพนรินทร์ครับผม เป็นนักวิเทศสหการปฏิบัติการนะครับ กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศครับ ก็ปัจจุบันดูแลโครงการทั้งในแอฟริกาแล้วก็ในเมียนมานะครับ ซึ่งในเมียนมาเนี่ยหลักๆก็จะดูโครงการด้านการจัดการหมอกควันข้ามพรมแดนครับผม
ค่ะทราบมาว่าพี่โดมได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมสังเกตการโครงการความร่วมมือในประเด็นหมอกควันข้ามพรมแดนเป็นระยะจึงขอให้พี่โดมเล่าเกี่ยวกับความร้ายแรงของปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนอย่างสาเหตุการเกิดหมอกควันทั้งในประเทศและหมอกควันข้ามพรมแดนที่มีเพิ่มมากขึ้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับขอไปทีละคำถามเนาะคำถามแรกเรื่องของความรุนแรงนะครับของปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะฮะปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันว่าหมอกควันข้ามพรมแดนเนี่ยมันเกิดขึ้นใน ทั้งประเทศไทยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งลาวทั้งเมียนมานะครับบางส่วนอาจจะมาจาก มีกัมพูชาหรือมีจีนด้วยนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเกิดใน3ประเทศเนาะซึ่ง3ประเทศพื้นที่ที่เกิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณตอนเหนือของไทยนะครับเขตรัฐฉานเขตตอนเหนือของลาวแล้วก็เขตตอนเหนือของไทยนะครับความรุนแรงเนี่ยต้องเรียกได้ว่า ปัจจุบันนะครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่แล้ว อย่างที่เราได้เห็นข่าวว่ามีอาจารย์หรือมีบุคลากรของมหาลัยบางมหาลัยในภาคเหนือเนี่ยครับเสียชีวิตจากปัญหาหมอกควันจากมะเร็งปอดนะครับเยอะขึ้นมันทำให้เราเห็นว่าความร้ายแรงของปัญหาหมอกควันนะครับมันเพิ่มมากขึ้นทั้งหมอกควันที่เกิดในประเทศและหมอกควันที่พัดพาข้ามพรมแดนสาเหตุนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ ข้ามพรมแดนเนี่ยครับก็จริงๆก็เกิดด้วยกันหลายสาเหตุและ มาจากหลายๆแหล่งนะครับอย่างภาคเหนือของเราเนี่ยฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากไฟป่า การเผาไหม้อะครับหรือปัญหาฝุ่นควันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุนะครับก็ถ้าเป็นตามต่างจังหวัดนะครับมันก็จะเกิดจากได้ทั้งเรื่องของไฟป่า นะครับทั้งจากน้ำมือมนุษย์แล้วก็จาก ทางธรรมชาตินะครับการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรเช่นในพื้นที่ไร่อ้อยไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่ข้าว นะครับรวมถึงเกิดจากแหล่งควัน จากรถยนต์เราจะเห็นว่าไม่ได้มีแค่ในเฉพาะภาคเหนือหรือตามต่างจังหวัดเท่านั้นที่เกิดฝุ่นควันกรุงเทพบ้านเราเองก็มีแต่กรุงเทพบ้านเราความแตกต่างของมันก็คือเกิดจากควันรถยนต์ควันโรงงานอุตสาหกรรมหรือบางส่วนก็มาจากควันจากการเผาพื้นที่เกษตรในพื้นจังหวัดใกล้เคียงพัดเข้ามาในกรุงเทพด้วยเหล่านี้ครับคือปัญหาของการเกิดฝุ่นควันทั้งในประเทศส่วนข้ามพรมแดนก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับก็เกิดจากการเผาและไฟป่าเหมือนกันทำให้มันเกิดเป็นควันในพื้นที่นี้มากขึ้นครับผม
แล้วอยากทราบว่ารัฐบาลไทยเนี่ยค่ะมีแนวทางในการแก้ไข ปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนยังไงบ้างคะ
อ่า ถามถูกต้องตรงกับเนื้อหาของเราเลยเราก็ hard sell เลยเนาะของเราก็คือปัจจุบันนะครับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็มีโครงการนะครับที่เป็นโครงการ
ค่ะ
จัดการหมอกควันนะครับอยู่ หมอกควันข้ามพรมแดนอยู่นะครับอยู่ทั้งหมด ที่เป็นหลักๆเลยเนี่ยคือ2โครงการแล้วก็เป็นที่เกี่ยวข้องเนี่ย1โครงการแต่อย่างที่โฟกัสพูดถึงคำว่ารัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะกรมความร่วมมือเท่านั้นที่เรามีโครงการนะครับปัจจุบันเนี่ยหลายๆหน่วยงานหลายๆกระทรวงในประเทศไทยก็มีโครงการเพื่อช่วยจัดการปัญหาหมอกควันด้วยกันทั้งสิ้นอย่าง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลักๆเลยเรารู้จักกรมควบคุมมลพิษใช่ไหมครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแล กระทรวงพาณิชย์หลังๆเขาก็เริ่มมีโครงการมากขึ้นอย่างเรื่องของการจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องก่อนจะนำมาขายในไทยหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนอย่างบริษัท CP หรือบริษัทที่เขามี การให้ประเทศเพื่อนบ้านนะครับปลูกข้าวโพดหรือเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยเขาก็มีการช่วยร่วมมือเรื่องของการลดฝุ่นควันโดยการจัดการในพื้นที่ของเขาเองด้วยครับเหล่านี้คือทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมากๆครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เรามาโฟกัสที่ของกรมเราเนาะ
ค่ะ
<laughs> ของกรมเราครับปัจจุบันก็อย่างที่บอกคือมีทั้งหมด3โครงการเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องหลักๆ2โครงการแล้วก็เป็นที่เป็นโครงการ เกี่ยวเนื่องแค่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงใช่แต่เป็นโครงการเกี่ยวเนื่องครับ1โครงการมีทำในประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศลาวครับผม
โดยตรง
โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศเกี่ยวกับการลดปัญหาฝุ่นควันข้ามพรมแดนอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมามีกี่โครงการแล้วก็ดำเนินงานภายใต้กรอบความร่วมมืออะไรบ้างคะ
ครับก็อย่างที่บอกไปเนาะโครงการจะมีทั้งหมด3โครงการนะครับแล้วก็คาดว่าอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ปัจจุบันเราจะมีอยู่ในเมียนมานะครับในลาว2ประเทศเนาะ ในลาวเนี่ยมี2โครงการนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินการภายใต้กรอบความร่วมมือทางวิชาการไทยเมียนมาแล้วก็ไทยลาวที่กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับร่วมกับ ทาง2ประเทศนี้นะครับนอกจากนี้เรายังมีเป็นลักษณะของโครงการจัดการฝุ่นควันกับประเทศที่ไกลออกไปด้วยน้องๆอาจจะยังไม่ทราบจริงๆเรามีโครงการเหล่านี้ครับในประเทศโคลอมเบียด้วยแต่โคลอมเบียเนี่ยเราจะทำในลักษณะที่ว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกันบ้านเขามีการจัดการอ้อยยังไงโคลอมเบียปลูกอ้อยเยอะเราก็เลยว่าบ้านเขามีการจัดการอ้อยยังไงให้ไม่ต้องเผาเราก็นำ best practice เหล่านั้นมาทำงานครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเน้นไปที่สองประเทศ เมียนมากับลาวครับ
อยากทราบส่วนตัวนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นเมียนมากับลาวคะ
ให้น้อง <laughs> น้องคิดว่าไง ถ้าพูดยังไงดีล่ะสมมุติเนี่ยเราเป็น3ประเทศ
ค่ะ
นะขออนุญาตหนูเป็นลาวพี่เป็นไทยเป็นเมียนมา
หนูลาวเป็นไทย ค่ะ
หนูสมมุติหนูแบบเกิด ขยับตัวเงี้ยพี่ก็เห็นถูกไหม
ถูก
หรือหนูพูดพี่ก็ได้ยินอย่างนี้ถูกไหมคือการเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับการอยู่ใกล้กันนะมันจะยิ่งทำให้เวลาเกิดอะไรขึ้นในประเทศเหล่านั้นนะครับมันจะส่งผลกระทบถึงประเทศเราได้หรือเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยมันก็ส่งผลกระทบกับประเทศเพื่อนบ้านได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ดังนั้นนะครับโฟกัสหลักของเราเลยคือเลยไปที่2ประเทศนี้ก็คือลาวกับเมียนมาถามว่ากัมพูชามีไหมกัมพูชาเองบ้านเขาก็ ใช้คำว่าเริ่มมีฝุ่นควันเหมือนกันแต่อาจจะยังไม่มากเท่าหรือ เราอยู่ในช่วงของการเตรียมการที่หาก กัมพูชาต้องการเรื่องของพัฒนาโครงการเราก็ยินดีแต่ณปัจจุบันนี้ครับเราโฟกัสที่2ประเทศนี้เป็นหลักครับผม
ค่ะมาเริ่มกันที่โครงการแรกกันเลยนะคะเป็นโครงการส่งเสริมการจัดการคุณภาพอากาศในเมียนมาเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศจากฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนในปัจจุบันเลยนะคะอยากทราบว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็อะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้ตัดสินใจดำเนินโครงการร่วมกับเมียนมาค่ะ
ครับก็จริงๆโครงการนี้ครับมีที่มามาตั้งแต่ปีประมาณ 2562 2563 และในครั้งที่ท่านผู้นำประเทศณขณะนั้นของทั้งสองประเทศนะครับทั้งไทยทั้งเมียนมาครับได้ เดินทางไปหารือกันนะครับแล้วก็ ทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ ทั้งสองประเทศได้รับผลกระทบร่วมกัน ดังนั้นน่ะมันก็ควรจะมีการ พัฒนาหรือมันควรจะมีความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา มลพิษ หรือแก้ไขปัญหา PM 2.5 จากทั้งสองประเทศนะครับร่วมมือกัน ณตอนนั้นนะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับ ก็ได้มีหนังสือเข้ามาที่กรมนะครับ เพื่อขอให้มีการพิจารณาความเป็นไปได้ในการร่วมมือกับทางเมียนมานะครับ ทางกรมก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่ากรมควบคุมมลพิษเองเขาก็มีโครงการ เราเองก็อยากทำโครงการ เราก็เลยมาร่วมมือกันนะครับ แล้วก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาที่เป็นแล้วก็ในเมียนมาเนี่ยเราเลือกพื้นที่ก็คือจะเป็นพื้นที่รัฐฉานนะครับ ก็คือในเมืองท่าขี้เหล็ก แล้วก็เมืองตองจี ซึ่งเป็นพื้นที่ อย่างที่รู้กันคือรัฐฉานเนี่ย มีการปลูก พื้นที่เกษตรเยอะนะครับ พื้นที่ป่าไม้เยอะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะเกิด ฝุ่นควันได้มากกว่าพื้นที่อื่น รวมถึงเวลาในช่วงหน้าร้อนนะครับ มันจะเป็นลมจากทางเหนือจะพัดเข้ามา ดังนั้นอ่ะมันก็เลยพัดเข้ามาทางบ้านเรา ครับประมาณนั้น
คำถามต่อไปนะคะคือปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนเนี่ยค่ะมีผลกระทบต่อพื้นที่ชายแดนแล้วก็ไทยยังไงบ้างแล้วก็เป้าหมายระยะสั้นระยะยาวของโครงการนี้คืออะไรคะ
อ่ะก็มีผลกระทบกับพื้นที่ชายแดนยังไงบ้าง โฟกัสมาจาก
เชียงรายใช่ค่ะ
เชียงรายอ่ะน้องเคยเห็น ความ เกิดขึ้นไหมสิ่งที่เกิดขึ้น
สุดๆค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่างที่โฟกัสรู้สึกเลยและโฟกัสก็ได้เจอมากับตัวถูกไหมเหล่านี้ครับมันคือปัญหาที่มันส่งผลกระทบต่อชายแดนจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทั้งปัญหาสุขภาพ ปัญหา ทัศนวิสัยนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟป่ามันก็ส่งผลต่อพื้นที่เกษตรด้วย พอมันเผาอะครับ บางทีอะมันทำให้ดินอะขาดความอุดมสมบูรณ์ มันเอาแร่ธาตุทุกอย่างไปหมดเลย มันเลยทำให้เราเป็นสิ่งที่เกิดผลกระทบ มากๆ โครงการของเราอะครับก็เลยทำขึ้นเพื่ออยากจะเป็นส่วนหนึ่ง เราใช้คำว่าส่วนหนึ่งเนาะเราไม่ได้จัดการได้ทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาทั้งของไทยเองและของเมียนมาครับผม ซึ่งระยะสั้นเลยเนี่ยครับมันก็จะต้องเป็นเรื่องของความรู้แน่นอน โครงการของเรางานของเราเนี่ยทำเพื่อให้ความรู้กับประเทศเพื่อนบ้าน ให้เขาเข้าใจให้เขามีแนวทางว่ามันมีวิธีการแบบนี้ด้วยในการจัดการ มันมีการตรวจวัดแบบนี้ด้วยในการจัดการอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาสามารถตรวจวัดเป็นทำได้ ส่วนในระยะยาวครับมันก็ ถามว่าระยะยาวโครงการเราสามารถอุ้มไปได้เรื่อยๆไหมมันก็ไม่ใช่เนาะหลังจากนั้นพอเราปล่อยมือครับเขาก็จะต้องเดินได้ตัวเอง มันก็จะต้องเป็นการพัฒนาแล้วมันก็จะต้องเป็นการให้ทางเมียนมาครับเขานำความรู้ที่เราได้รู้ไปเนี่ยได้นำมาปรับใช้ในประเทศของเขาต่อไป อันนี้จะเป็นความยั่งยืนในระยะยาวมากกว่าครับ
แล้วระหว่างในการดำเนินโครงการนะคะพบเจอความท้าทายใดบ้างไหมคะหรือแล้วมีวิธี การแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
มันเป็นความท้าทายที่ทั้งเราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้เนาะอย่างควบคุมไม่ได้อะเราก็อย่างที่รู้กันคือโครงการนะครับมันเริ่มมาตอนปี 62-63 ปี 64 เราเริ่มสตาร์ทโครงการ หลังจากระบาดโควิดนะครับมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการอะไรได้เลย
อ
พืม่าก็ปิดประเทศ
ม อ๋อ
ใช่ดังนั้นนะครับเราได้แค่แบบเหมือนออนไลน์ระหว่างกันมีการประชุมออนไลน์เฉยๆ โควิดปุ๊บซ้ำร้ายด้วยสถานการณ์การเมืองภายในเมียนมาเขาด้วยอีกทำให้
อืม
เขายิ่งปิดประเทศเข้าไปอีก
อืม
พี่จำได้ว่าตอนที่โครงการมาเริ่ม kick off อะครับต้องเล่าก่อนว่าพี่อะมาจับโครงการเนี้ยตอนที่โครงการมันเริ่มไปนิดนึงแล้วก็คือมันเริ่มมีการประชุมออนไลน์ไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ผลงานผลผลิตหลักๆของมันเลยก็คือการ เหมือนเป็นส่งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเคลื่อนที่ให้ทางเมียนมาเข้าไป การจะส่งไปครับเราจะต้องเดินทางไปให้เขาที่นู่นอย่างเงี้ยซึ่ง พี่น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเลยมั้งที่เข้าไปแบบพอเขาเปิดประเทศปุ๊บพี่เข้าเลยอ่ะเข้าแบบเข้าเลยแล้วคือแบบ มันเลยทำให้แบบหลายๆอย่างมันความไม่พร้อมมันทั้งตัวบ้านเขาด้วยแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆด้วยครับมันเลยทำให้บางทีเราการติดตั้งการอะไรมันอาจจะต้องการติดตั้งอะมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะต้องเหมือน
ใช้เวลาไหมคะ
ใช้เวลารวดให้ความรวดเร็วนิดนึงเพื่อให้เราอยู่ได้ตามที่เขาอนุญาตหรือว่า พอหลังจากนั้นนะครับมาเนี่ย มันก็สถานการณ์ของในเมียนมาเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
มันเลยทำให้การฝึกอบรมอะไรเงี้ยก็ต้องถามเขาว่าเฮ้ยคุณสะดวกไหมคุณสะดวกช่วงไหนเราจะจัดฝึกอบรมนะคุณโอเคไหมที่จะมาทำโครงการกับเราอะไรเงี้ยครับมันก็มีปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาภายในมันก็เป็นปัญหาจุกจิกพวกงาน เอกสารการอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เรา handle ได้อยู่แล้วพวกแบบ
ค่ะ
การเกิดความล่าช้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างมัน handle ได้แต่สิ่งที่ภายนอกที่ handle ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราครับผม
พูดถึงสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่าง ฝ่ายเมียนมาเนี่ยค่ะมีความพร้อมหรือข้อจำกัดยังไงในการเก็บข้อมูลแล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลจากหน่วยตรวจวัดค่ะ
เขามีความพร้อมยังไงพี่มองว่าพม่ามีความพร้อมมากมีความพร้อมในการรับเทคโนโลยีของเรามากแต่ข้อจำกัดเขาอะครับอย่างที่บอกคือเรามีการส่งเครื่องไปเนาะเครื่องที่เราส่งไปอะครับปรากฏว่า
มากๆใช่ไหมคะ ค่ะ
มันต้องใช้ไฟฟ้า
อื
แล้วเมียนมาครับณตอนนั้นอะเขายังตัดไฟ
ม ค่ะ
ไฟฟ้าดับเป็นระยะมันเลยทำให้ เครื่องที่เราส่งไปครับสามารถ วัดคุณภาพอากาศได้แค่ประมาณแบบ18ชั่วโมงต่อวันทั้งๆที่มันควรจะวัดได้24ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีช่วงที่เขาตัดไฟทีเนี้ยพอมันวัดได้แค่18ชั่วโมงต่อวันนะครับมันเลยมาคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยของทั้งวันไม่ได้
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องอาศัยการแบบดูค่าแบบความสูงความต่ำหรือเอาที่มีนี่แหละมาลองคาดคะเนดูว่ามันเป็นไปตามผลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับพม่ามีความพร้อมครับในการเรียนรู้แล้วก็ทุกวันนี้ครับเท่าที่เวลาพี่ไปอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรเงี้ย
ค่ะ
พม่าเขาก็ยังคงพูดถึงแล้วก็ยังคงมีการ กล่าวขอบคุณกับไทยอยู่ทางนี้ก็พม่าขอบคุณฝ่ายเดียวก็ไม่ใช่เนาะจริงๆเราก็ต้องขอบคุณพม่าเหมือนกันที่เขาเองก็ให้โอกาสแล้วก็ยอมที่จะให้เราเข้าไปดำเนินโครงการนี้ก็ร่วมมืออย่างแข็งขันเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะจากข้อมูลคุณภาพอากาศที่เก็บที่เมียนมาวันละ 18 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ข้อมูลอากาศที่รวบรวมได้จนถึงตอนนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างคะ
ครับอันนี้ต้องขออนุญาตเคลมก่อนนิดนึงนะครับเราไม่รู้เนาะแต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรมาแย้งก็บอกกันได้ก็คือ ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศที่เราได้รับจากเมียนมาครับเราก็ได้มีการลอง หาข้อมูลแล้วครับปรากฏว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในประเทศเมียนมาอันแรกๆเลยที่เราได้รับจากเมียนมาซึ่งสิ่งที่มันบ่งชี้ได้ครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ครบ24ชั่วโมงเนาะดังนั้นนะครับสิ่งที่เราบ่งบอกได้เลยอ่ะมันก็คือจะเป็นเรื่องของค่าสูงต่ำของเรื่องของคุณภาพอากาศในพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็มันทำให้เราเห็นว่าคุณภาพอากาศแย่หรือไม่ดีที่สุดเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมและก็จะต่ำลงในฤดูฝนก็คือช่วงประมาณสิงหาคมซึ่งมันก็ถูกต้องและตรงกับผลของในประเทศไทยแล้วก็มันก็ตรงกับช่วงฤดูฝุ่นด้วยแสดงว่าทางเมียนมาเองเขาก็เข้าใจแล้วก็สามารถวัดผลออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับมันมี error information ไหมมีแน่นอนเนื่องจากว่ามันวัดได้ไม่ครบทั้ง24ชั่วโมงแต่เขาก็สามารถวัดจนสามารถรู้ได้ว่าแนวโน้มมันถูกต้องแล้วคือมันมีความ ฝุ่นเกิดขึ้นในช่วงเมษาแล้วก็ต่ำลงในช่วงฤดูฝนอันนี้ถูกต้องแล้วครับแนวโน้มของมันเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าเขาใช้งานเป็นแล้วก็สามารถใช้งานมันต่อไปได้ครับ
แล้วในแผนโครงงานนะคะมีผลลัพธ์แล้วก็กิจกรรมที่อยู่ภายใต้ผลลัพธ์นั้นๆคืออะไรบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆผลลัพธ์ของโครงการเนี่ยครับ overall goal มาเลยนะคือสูงที่สุดเลยอ่ะก็คืออยากให้เมียนมาเนี่ยเขาได้เหมือนนำความรู้ที่ได้ครับไปออกแบบเป็นนโยบายในการจัดการคุณภาพอากาศในประเทศของเขาแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นวัตถุประสงค์จริงๆของโครงการนะครับคืออยากให้ทางเมียนมาเขาเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการวัดเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมภายใต้โครงการนะครับมันก็จะมีเรื่องของการฝึกอบรมเนาะเรื่องของการส่งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศอย่างที่พี่บอกไปให้เขานะครับแล้วก็การติดตามผลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ค่ะจากการที่พี่โดมเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะ มีข้อเสนอแนะอะไรที่สามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาแนวทางการควบคุมฝุ่น PM 2.5 ในโครงการหรือจะต่อยอดโครงการอย่างไรได้บ้างคะ
ครับก็ต้องเล่าก่อนว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการที่พี่ได้เข้าร่วมอะครับมีประมาณ 3-4 การประชุมเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่ออกแบบแล้วก็เป็นคนจัดการดำเนินการเรื่องการประชุมอะครับเป็น สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่เขาดูแลเรื่องของฝุ่น PM 2.5 โดยตรงอีกอันนึงเนี่ยร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีโอกาสเดินทางร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ไปดูเรื่องของการจัดการข้าวโพดเพื่อปลอดการเผาในพื้นที่ ครับผมก็คือข้อเสนอแนะหลายๆอย่างครับที่มันมีประโยชน์แล้วก็มันเป็นความรู้ใหม่มากสำหรับคนที่ไม่เคยได้เข้าไปลงพื้นที่อะครับมันเราทำให้เราเห็นว่าหลายๆอย่างมันแตกต่างจากที่เราคิด นะครับคือหลายๆคนอาจจะมองว่าบนเขาหรือชาวเขาหรือคนภาคเหนือครับเผาพื้นที่เกษตรแต่จริงๆอะครับ ส่วนใหญ่แล้วอะมันมาจากไฟป่าเหมือนที่พี่พูดไปตั้งแต่แรกเนาะส่วนใหญ่มันมาจากไฟป่า ทุกคนในพื้นที่อะครับเขาไม่อยากให้บ้านเขาต้องเกิดฝุ่นหรอกเขาก็พยายามลดการเผาแต่ไฟป่าที่มันเกิดขึ้นนะครับมันรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดอย่างที่น้องเห็นข่าวอย่างพวก อาสาสมัครคนเหยี่ยวไฟหรือคนที่เขาต้องเข้าไปดับไฟครับเขาก็ได้รับบาดเจ็บบางคนเสียชีวิตบางคนต้องทำงานหนักเพื่อจะดับไฟตรงนั้นนะครับสิ่งที่พี่อยากจะพัฒนาในโครงการนะครับก็คืออยากจะมุ่งเน้นไปที่ ระดับประชาชนหรือระดับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก่อนให้เขาได้มีความรู้แล้วก็มี เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรที่มันดีที่เขาจะทำในพื้นที่นั้นได้รวมถึงปัจจุบันนะครับโครงการอะอย่างที่พี่เล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องของการตรวจวัดอย่างเดียวเลยเนาะแต่มันยังไม่มีเรื่องของการลงไปถึงต้นตอว่าเป็นการเผาตรงไหนดังนั้นนะครับหากจะมีการต่อยอดโครงการนะครับสำหรับพี่พี่มองว่ามันควรจะเป็นเรื่องของการจัดการจากแหล่งกำเนิดเช่นเราควรจะไปดูไหมว่าเกษตรเขาทำกันยังไงเพื่อปลอดการเผาพี่เคยไปดูที่อำเภอแม่แจ่มนะครับอันนี้โฆษณาให้กับเขาด้วยเนาะไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆเลยนะฮะแต่ที่อำเภอแม่แจ่มที่บ้านแม่วากครับเขาสามารถจัดการจนมันปลอดการเผาแบบเกือบจะ100%เลยอะคือเขาสามารถแบบพัฒนาจนประชาชนนะครับหนึ่งไม่ต้องเผาสองมีรายได้เพิ่มขึ้นสามเขาไม่จำเป็นต้องจากบ้านเกิดเขาไปทำงานในเมืองใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้เรื่องของการเศรษฐกิจแบบเกษตรหมุนเวียนมีการปลูกพืชที่แบบ หมุนจากตอนนี้เป็นปลูกข้าวโพดอีก2เดือนเขาปลูกถั่วเขาปลูกไม้ผลอะไรเงี้ยครับมันเลยเหล่านี้มันเป็นแนวคิดหรือเป็น best practice ที่พี่คิดว่าถ้าพี่ได้มีโอกาสต่อยอดโครงการต่อไปนะครับพี่ก็จะดำเนินการในเรื่องของการจัดการจากต้นตอมากกว่าการตรวจวัดครับผม
ค่ะไปที่คำถามเกี่ยวกับผลกระทบแล้วก็อนาคตของโครงการกันบ้างนะคะ
ครับ
ไทยคาดหวังให้เมียนมานำข้อมูลแล้วก็นโยบายที่พัฒนาขึ้นเนี่ยไปใช้ในระยะยาวยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกว่าทั้งไทยและเมียนมาเราอยู่ในความคาดหวังของกันและกันไทยก็หวังว่าเมียนมาจะนำความรู้อะครับที่ได้เนี่ยมาปรับใช้ได้
ค่ะ
ไทยเองก็หวังคาดหวังว่าตัวเราเองเนี่ยจะสามารถนำแนวทางหรือนำแบบข้อบกพร่องที่ณตอนการทำโครงการเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับมาปรับใช้และมาปรับปรุงให้บ้านเราได้แต่อย่างที่บอกครับ
แก้ไขใช่ไหม
เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆที่ช่วยโครงการดังนั้นนะครับมันต้องร่วมมือกันทุกๆกลุ่มทุกๆฝ่ายในการที่จะมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวมันไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบอะครับทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับก็ทั้งควันที่มันเกิดจากใน ในเมืองใช่ไหมมันก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบควันที่มันเกิดในพื้นที่เกษตรก็มีหน่วยงานรับผิดชอบควันที่เกิดในพื้นที่ป่าก็มีหน่วยงานรับผิดชอบดังนั้นนะครับความคาดหวังมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย เราก็คาดหวังให้เขาดำเนินงานได้
ค่ะ
เราเองก็คาดหวังให้ตัวเองนำข้อบกพร่องต่างๆหรือนำแนวคิดนำ best practice ที่เราได้มีการถ่ายทอดเนี่ยนำมาปรับปรุงและปรับใช้ในประเทศด้วยครับ
ค่ะการสร้างเครือข่ายระหว่าง นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญของทั้งสองประเทศทั้งเมียนมาแล้วก็ไทยนะคะมีความสำคัญอย่างไรต่อการ พัฒนาโครงการค่ะ
ก็ สำหรับการสร้างเครือข่ายและผู้เชี่ยวชาญนะครับคือนอกจากพวกเรื่องของการส่งของเรื่องของการฝึกอบรมอะครับส่วนหนึ่งที่โครงการของเราทำอยู่เสมอก็คือเนี่ยแหละครับการสร้างเครือข่ายให้กับ ทั้งหน่วยงานของไทยและหน่วยงานของเมียนมาเขาได้เจอกันเขาได้รู้จักกัน นะครับสิ่งนี้มันคือความสำคัญตรงที่มันเป็นความสัมพันธ์ระดับประชาชนกับประชาชนระหว่างกันมันเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยงานของผู้เชี่ยวชาญที่มันไม่จำเป็นต้อง มีในระดับเชิงนโยบายเข้า มาคอยรันแผนแต่ ประชาชน นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญสามารถให้ความสำคัญและก็ร่วมมือกันได้เลยสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่าในการจัดการปัญหาครับผม
แล้วมีแผนที่จะขยายโครงการไปยังพื้นที่อื่นในเมียนมาแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับประเทศในอาเซียนหรือว่านำมาปรับใช้กับประเทศไทยได้ยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆขยายไปในพื้นที่อื่นในเมียนมาเนี่ยเราก็มีความสนใจนะครับอยากที่จะขยายมันออกไปในพื้นที่ชายแดนอื่นๆด้วยทั้ง พื้นที่ต่ำลงมาเช่นในจังหวัดตากในเขตจังหวัดตากอย่างเมียวดีหรือในเขตลงมาจนถึงแถวประจวบอะไรเงี้ยครับเราก็อยากที่จะมีการขยายแต่มันก็ต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยอย่างที่ทราบกันคือทางพม่าเองปัจจุบันเนี่ยหลายๆพื้นที่ก็ยังสามารถเข้าถึงได้ยากดังนั้นนะครับมันก็เลยต้อง อยู่ในเรื่องของการเตรียมการอยู่นะครับว่าเราจะสามารถทำออกมาได้หรือเปล่าส่วนเรื่องของการเป็นต้นแบบให้กับอาเซียนเนี่ยพี่ไม่กล้าใช้คำว่าเป็นต้นแบบเลย <laughs> เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าปัจจุบันนะครับอาเซียนเนี่ยหลายๆประเทศเขาก็จัดการเรื่องนี้ได้ดีอย่างสิงคโปร์อย่างอินโดนีเซียอย่างเงี้ยครับเขาก็มีการจัดการได้ดีเรามองว่าของเราเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เขาเลือกช้อปปิ้งดีกว่าเข้าใจไหมคือให้เหมือนกับว่า
อ่าค่ะ
เฮ้ย ประเทศอื่นๆอาจจะมองว่าเราไหนดูซิไทยเขาทำอะไรบ้างกับประเทศเหล่านั้นแล้วก็มันน่าสนใจเราหยิบมาเป็นแนวทางอย่าเป็นต้นแบบเลยเป็นแค่เหมือน alternative way ให้เขาเลือกว่าเขาอยากที่จะทำแบบเราหรือเปล่าหรือเขามองว่าบ้านเขาดีแล้วไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
หากต้องการต่อยอดโครงการนี้ไทยให้การสนับสนุนเพิ่มเติมในด้านใดบ้างคะ
อย่างที่บอกครับพี่มองว่าสิ่งที่ไทยควรจะให้การสนับสนุนเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดการจากต้นตอคือตอนนี้ตรวจวัดเราตรวจวัดเป็นแล้วเรารู้แล้วฝุ่นมาช่วงไหนเราวัดกันเป็นละแต่ หลังจากนี้ครับมันคือการต้นตอแล้วว่าเราจะจัดการให้มันลดลงไปได้ยังไง มันจะต้องมีเรื่องของการจัดการการเผาไหมมันจะต้องมีเรื่องของการจัดการในพื้นที่เกษตรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันควรจะเป็นในด้านการไปที่ต้นตอมากกว่าครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการจัดการ PM 2.5 ในเมียนมาสำหรับตอนต่อไปเราก็จะมาพูดคุยกับพี่โดมกันต่อค่ะโครงการด้านการจัดการฝุ่น PM 2.5 ในลาวจะมีโครงการไหนบ้างและน่าสนใจยังไงบ้างรอติดตามกันเลยนะคะ
แอบบอกว่ามีโครงการที่ร่วมทำกับอเมริกาด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการไทก้าพัฒนาทั่วโลกคงต้องหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับรายการของเราตอนต่อไป
ใช่ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามนะคะ พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ